สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Rousing Channel กันอีกครั้งหนึงนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับที่มีเหรียญ TONCOIN นะครับ ที่ว่าเรานักขุด ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งมันให้รายได้ ดีกว่า Ethereum นิดหน่อยนะครับ ก็คือสิ่งที่คุณ จะต้องเตรียมนะครับ คุณต้องมี Telegram นะครับ แล้วก็ FTX Ton Wallet นะครับ เดี๋ยวผมมาสอนกันนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะขุดเหรียญนี้ได้นะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับ พอ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เปิด โคมมานะครับ เดี๋ยวเริ่มให้ใหม่เลย เรามาที่ ton dot org นะครับ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้อง เลือกก่อนเลยก็เลือกพูครับ เลือกอันแรกเลยครับ Ton วานนี่นะครับ รอสักครู่ นี่นะครับ พอเข้ามาถึงหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ Start Mining นี่ครับ How to use คุณก็เลือกที่ Ton Wallet นี่ครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็ กดเลยครับ สำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับ กด Tonkeeper for iOS นะครับ นี่ครับ ของผมได้โหลดไว้แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมี seed phrase นะครับ ยี่สิบสี่ คำ ซึ่งเหมือน MetaMask เลยนะครับ คือ เราจดให้ดีนะครับ จำให้ดีจดเก็บเอาไว้ให้ดีนะครับ มันสำคัญ พอเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กลับไป ที่ตรงนี้นะครับ เราก่อนหน้านี้เราต้องสมัคร Telegram เอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มานี่นะครับ คุยกับบอท Telegram นี่ของผมได้ทำไปแล้วนะครับ ขั้นแรกเลยคุณต้อง บอกกระเป๋านะครับ ซึ่งเลขกระเป๋าที่เราจะบอก เราก็ต้อง มาที่ ตัวนี้ครับ Tonkeeper ซึ่ง พอคุณสมัครเอาไว้เรียบร้อยใช่ไหมครับ คุณก็ต้องมากดที่ Receive เรา Copy Wallet Copy Wallet แล้วก็เราก็ มาแจ้งกับบอทนะครับ ตรง withdraw from your coin bot นี่ใช่ไหมครับ พอเราแจ้งบอทไปบอทมันก็จะถามมาว่าให้ โอนเงินออกไปยังที่ไหน เรา ก็ส่งบอกบอทไปนะครับ ส่งเลขกระเป๋าบอกบอท บอทมันก็จะยืนยันให้ว่าเราใช้ เลขกระเป๋า wallet อันนี้ แล้ว พอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราได้ผูก กระเป๋า wallet กับบอท Telegram ไปแล้ว เราก็ มาที่ ไอ้นี่ Hive os นี่นะครับ เราก็มาที่ สร้าง wallet นะครับ สร้าง wallet เหรียญ เราก็ใส่ Ton นะครับ อันนี้ของผมเพิ่มไปแล้ว แล้วเลขเลข wallet ตรงนี้นะครับ เลข address ตรงนี้ คุณก็มาที่ Tonkeeper นะครับ คุณก็ก๊อปตัวเดิม แล้วก็เอาเลข wallet ใส่ลงไป name ตรงนี้คุณก็ใช้เป็น Tonkeeper แล้วก็ create ไปเลยนะครับ ซึ่งของผมสร้างไว้แล้วนะครับ ของผมสร้างเอาไว้แล้ว พอเราสร้าง wallet เสร็จใช่ไหมครับ เราก็ไป flight sheet ครับ coin แล้วก็ Ton นะครับ wallet เราก็ที่เราสร้างเอาไว้ ส่วน pool นี่ครับของเราเราใช้ นี่ใช่ไหม เราก็เลือก pool server แล้วแต่เลือกเลยครับ ของผมเลือกเซิร์ฟหนึ่ง ส่วน miner ผมใช้ แอล แอล นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เรา กอเป็นเหรียญ Ton เรียบร้อยนะครับ Apply แล้วก็ create เลยครับ ของผมสร้างไว้แล้ว ก็จะเป็น อันนี้ครับ นี่ พอนี่เสร็จเราก็ยิง flight sheet เลยครับ เวลานี่เราก็พร้อมขุดเลย ส่วนการ โอ ซี นะครับ ถ้าจากที่ผมลองขุดมาหนึ่งวันกว่าๆนี้นะครับ ก็คือ การกินไฟ ใช้เท่ากันเลยครับกับ Ethereum ส่วนตัวแมมเนี่ยครับ ลบไว้ หนึ่งพัน ก็ได้ครับ คอคอกนี่ ให้เริ่ม ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ขึ้นไปครับ ลองเพิ่มดูเรื่อยๆครับ ถ้าว่ามันตัดตรงไหน เราก็ลดลงมาครับ จากที่ผมลอง โอ ซี ดูนะครับว่าที่มันสำคัญสำคัญจริงๆผมว่านะ น่าจะเป็นจากคอคอกนะครับ ของผมพอใช้คอคอก สองร้อยห้าสิบ มันจะตัดนะครับ ผมเลยใช้แค่สองร้อย เนี่ยครับ อุณหภูมิก็ ปกติเท่ากัน เวลานี้ปุ๊บเราก็ เข้ามาดู flight sheet นะครับ เอ้ยมาดู shell นะครับ รอสักครู่นะครับ แต่ถ้ามีหน้าจอตรงนั้นมันก็จะเห็นเลยนะครับ นี่ครับเชลมาแล้ว ตรงนี้เราก็เหมือนเดิมครับ miner นี่ครับ ของผมแรงขุด รวม สามศูนย์เจ็ดศูนย์ กับ สามศูนย์แปดศูนย์ จะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ
เหลือง
เนี่ยครับ หกพันสี่ร้อย กินไฟ สามร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ราย รายได้ของ สามศูนย์แปดศูนย์ กับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่ได้หนึ่งวันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดแปด ตอนนะครับ พอตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เวลาเราจะไปเช็คยอดนะครับ เราจะเช็คยอด เราก็เข้ามาที่ Telegram แล้วก็คุยกับบอทเหมือนเดิมครับ แล้วก็ balance นะครับ เราเช็ค balance นี่ครับ มันจะบอกเลยครับ ตอนนี้คุณมีกี่ตอน แล้วก็ วันนี้คุณได้มาแล้วกี่ตอน แล้วก็ชั่วโมง นะครับ นี่แรงขุดก็นี่ครับ การเช็ค pool การเช็ค
เวอร์เวอร์มาก
pool มันก็จะเหมือนไอ้นี่ครับ คล้ายๆเราไปเปิดใน Ethermine เลยครับ แต่ อันนี้เราจะเช็คจาก Telegram เอาครับ พอเราสั่ง ได้แล้วใช่ไหมครับ เราจะสั่งตัดจ่ายเราก็ withdraw นะครับ withdraw your coin from bot นี่ครับ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตอนนะครับ ถ้าเราจะถอนออกทั้งหมดเลยนะครับ เราให้สั่งจ่ายทั้งหมดเลย เราใส่ศูนย์นะครับ
แต่เขาก็เหลือเอาไว้ไม่ใช่หรอ
ให้ใส่ศูนย์ พอเราใส่ศูนย์ไปนะครับ รอสักครู่ครับ แล้วเงินมันก็จะเข้ามาใน Tonkeeper รอสักครู่นะครับ เงินมันจะเข้ามาครับ พอเงินเข้ามา ทีเนี้ยคุณจะเอาเงินออกจาก wallet ตอนใช่ไหมครับ ไปเข้า Exchange คุณก็ต้องโหลดตัวนี้มาครับ FTX Pro นี่ใช่ไหมครับ เข้ามาตัวนี้ คุณก็มาที่เหรียญ Ton นะครับ ของผมมันมีอยู่แล้วนะครับ คุณก็เข้ามาตรงนี้ อ่า เงินฝากนะครับ คุณก็ search หาเหรียญ Ton เจอ TONCOIN ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ คือที่อยู่เนี่ยครับ ถ้าเป็นข้างล่างมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ที่อยู่ของ Ton นะครับ ก็คือสำเนาตัวบนใช่ไหมครับทำสำเนา แล้วก็เข้ามานี่ คุณก็กดเซตออกนะครับ ตรง wallet คุณก็วางที่อยู่ไป ตรง add a message นี่ก็คือ Memo นะครับ คุณใส่ Memo เอา Memo มาใส่นะครับ พอใส่เสร็จการถอดเหรียญออกเนี่ยครับ คุณต้องเหลือทิ้งเอาไว้นะครับ เหมือน MetaMask อะไรพวกนี้ครับ เหลือเอาไว้เป็นค่าธรรมเนียม มันของผม ผมก็จะถอนออกไป ก็ สามจุดห้าศูนย์ นี่ครับ confirm นี่ครับ พิน รอครับ รอมันถ่ายเหรียญออกไปนะครับ เหรียญเข้าแล้วครับ
มึงสอนละเอียดเลยดิ
แล้วก็นี่ครับ เหรียญเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเวลาเราจะแปลงเงินต่อเราก็เทรดเหมือน Exchange ทั่วไปเลยครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆครับ